เปิดโมเมนต์น่ารัก ไบร์ท แม่สามี ใช้ชีวิตติดดิน พากันจ่ายตลาด โด่งดังระดับประเทศแต่ติดดินสุดๆสำหรับไบร์ท พิชญทัฬห์ จันทร์พุฒ เราจะเห็นเธอนั้นเป็นกันเองมากๆกับแฟนคลับ อย่างล่าสุดสาวไบร์ทพร้อมสามีโตศักดิ์สิทธิ์ เวชสุภาพรและคุณแม่ได้พากันไปจ่ายตลาด ซื้อของกินเต็มไม้เต็มมือ โดยหนุ่มโตทำหน้าที่เดินตามและถือของให้อย่างน่ารักน่าเอ็นดู จนต่างพากันชมพ่อบ้านที่ดีเลยล่ะค่ะ โดยสาวไบร์ทโพสต์คลิปเดินตลาดลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นระบุว่า ตลาดสัมมากรเช้านี้ บรรยากาศนี้จะน่ารักอบอุ่นขนาดไหนไปชมกันจ้า